สวัสดีครับ ดียางจอดทิ้งไว้แล้วยางมันแบนนะนะครับ ก็เลยลองมาเช็คดู โอ้โห ชัดเลย มันรั่วตามขอบนะครับ ตามขอบยางอะ นี่ก็พยายามเติมอยู่นะ ไม่อยากให้มันแบบแบนจนรถวิ่งไม่ได้อะนะครับ โอเคครับ ดูทรงน่าจะต้องซื้อล้อยางก่อนมั้งเนี่ย นี่สำหรับล้อที่มันซึมนะครับ ที่จริงมันซ่อมได้นะ ก็ไปให้ร้านเขาเอ่อทากาวใหม่นะครับ กาวตรงขอบเนี่ย แต่ว่า เอา <laughs> ตัดหน้ากล้อง แต่ว่าพอมาดูสภาพยางนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะ ยางปีศูนย์หนึ่งนะครับ ปีนี้ปียี่สิบห้านะ ก็พอมาดูสภาพยางแล้วก็คิดว่าคงไม่ซ่อมนะครับ น่าจะเปลี่ยนไปเลยดีกว่า ความปลอดภัยด้วยเนาะ ก็แล้วเปลี่ยนเป็นนี่ชุดนี้นะครับ <laughs> ล้อเอ็นไกนะ เอ็นไกคอมเป็นซีรีส์ห้านะครับ พอดีมีพี่เขาแบ่งมาให้นะ ราคาไม่แพงนะครับ ยางก็เป็นยางเปอร์เซ็นต์นะ แต่ว่าสภาพมันดีกว่า ดีกว่าที่ใส่อยู่แน่นอนนะครับ ไม่ไหวจริง ยางปีศูนย์หนึ่งนะ อีกสามล้อก็พอๆกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปร้านยางครับอันนี้ให้พี่เขาเช็ครั่วซึมนะครับ มีนี่รั่วนะ จุ๊บ จุ๊บลมมันรั่ววงหนึ่งนะครับ ที่เหลือใช้ได้นะ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนจุ๊บลมวงนี้ครับ เรียบร้อยครับ ประมาณนี้นะ ทรงเริ่มมานะ ได้อยู่นะ <laughs> อืม ต้องล้างหน่อยนะ ตั้งแต่ได้มายังไม่เคยล้างเลยนะครับ ต้องพาคุณปู่ไปล้างหน่อยละ โอเคครับ วันนี้ประมาณนี้ครับ